สำหรับท่านที่สนใจร่วมทริปคาราวานมือใหม่เนี่ยนะครับมือใหม่แล้วไม่เคยเดินทางเลยนะครับอันนี้บก.พูดตรงๆเลยว่า คนเรามันต้องมี step นะครับผมมีทริปต่างๆมากมายหลายๆอย่างเลยนะครับผมเข้าใจครับบางท่านก็จะโฟกัสไปที่ว่าแหมอยากไปเมืองจีนอยากไปเมืองจีนนะครับอยากขับรถคาราวานไปเมืองจีนอยากไปไกลๆสักครั้งหนึ่ง เอ่อถ้าท่านขับรถเก่งและคิดว่าไหวเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหานะครับแต่คนเรามันต้องมี step บางทีตัวเองบอกไหวภรรยาท่านไหวหรือเปล่านะครับบางคนภรรยาท่านก็โอ้โหไม่เคยออกคาราวานอย่างนี้มาก่อนเลย เคยแต่นั่งเครื่องบินไปเกาหลีญี่ปุ่นไปยุโรปไปนู่นไปนี่มาไปทัวร์แบบสบายมาพอมามาเจอแบบพวก ระบบคาราวานทัวร์แบบคาราวานนะครับแล้วก็สามีอยากมีความฝันอยากจะไปไกลๆนะครับแต่ทั้งสามีและภรรยายังไม่ได้เช็คตัวเองเลยว่าไหวหรือเปล่านะครับไหวหรือเปล่าตรงนี้แหละครับนะฮะบก.ก็อยากจะบอกว่า มันจริงๆแล้วมันมีทริปที่สามารถไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยก่อนนะครับเหมือนการเรียนหนังสือของคนเราเนี่ยครับต้องมีอนุบาลนะครับ มีประถมหนึ่งประถมสองประถมสาม ค่อยๆขึ้นไปนะครับค่อยๆขึ้นไปนะบางคนบอกหูอยากจะเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่งเลยมันก็มันถามว่าทำได้ไหมถ้าสอบเทียบขึ้นไปได้ก็ได้แต่บางคนพอไปถึงไปจีนไกลๆแล้วโอ้โหก็อ่วมอยู่ภายในเลยนะครับเหนื่อยเหลือเกินนะครับรถก็เหนื่อยคนก็เหนื่อยนะครับทริปใกล้ๆมันมีให้เลือกแต่บางท่านก็บอกโอ้มันไม่ท้าทายทริปใกล้ๆนะครับคุณลองดูก่อนนะครับมันใช้จำนวนเงินในการเดินทางไม่มากด้วยนะครับมาเรียนรู้กันก่อนคุณมาเรียนรู้บก.บก.ก็เรียนรู้จากคุณนะครับสวทั้งหลายผมอยากให้มาอย่างนี้ก่อนนะครับ กลุ่มเป้าหมายในการเดินทางของผมเนี่ยท่านไม่ต้องห่วงนะครับว่าโอ้โหผมจะขับรถแล้วทิ้งท่านหรืออะไรต่างๆไม่ไม่ต้องห่วงนะครับ กลุ่มที่เดินทางกับบก.ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเป็นสววัยหกสิบนะครับเพราะอะไรเกษียณแล้วหน้าที่การงานวางแล้วนะครับบางคนก็อาจจะโชคดีหน่อยนะครับวางหน้าที่การงานตั้งแต่อายุห้าสิบต้นๆก็ไปมาท่องเที่ยวแล้วก็คือ เลิกเลิกกิจการนะครับมาเที่ยวอย่างเดียวก็มีนะครับหลายท่านที่ผมคุยด้วยนี่บางคนนี่ขายกิจการทิ้งเลยเพื่อบั้นปลายชีวิตมาอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ใช้ชีวิตในการท่องเที่ยวเพราะโลกแห่งการท่องเที่ยวยังมีอีกยาวไกลมากเลยนะครับสมมติเกษียณหกสิบเนี่ยโอ้โหคุณต้องเที่ยวอีกเยอะทัวร์บินเนี่ยคุณคุณบินเมื่อไหร่ก็จะได้นะครับแต่ทัวร์แบบคาราวานเนี่ยมันต้องใช้เวลามันใช้แรงมากกว่านะครับถ้าหกสิบต้นๆมาได้รีบมาตอนหกสิบต้นๆนะครับถ้าเจ็ดสิบกว่ากำลังวังชาเราก็ต้องยอมรับมันน้อยลงไปน้อยลงไปทริป อยากให้มาประมาณทริปเริ่มต้นเนี่ยนะครับทริปง่ายสุดเลยนะครับตอนนี้นะครับวังเวียง เมืองเฟืองเวียงจันทร์นะครับท่านบอกโอ้ยไปแค่ลาวไปเองก็ได้จริงครับ ไปเองก็ได้นะแต่อันนี้คือท่านมาเรียนรู้นะครับเรียนรู้ระบบสังคมของคาราวานมาเรียนรู้ระบบคาราวานทั่วๆไปว่าเอ๊ะขับยังไงนะ นะครับ มันจะแตกต่างกับทัวร์ ที่เครื่องบินลงเสร็จเอารถบัสรถทัวร์มารับแล้วก็อย่างนั้นหรือเปล่ามันเหมือนกันแหละครับเพียงแต่ว่าช่วงการเดินทางเนี่ยนะครับเราจะใช้ในเรื่องของ รถยนต์ของเราในการเดินทางนะครับขับไปนะฮะ มากับบกแล้วบกเขาเป็นยังไงนะ นะครับเขาโหดหรือเปล่าเขาใจดีหรือเปล่านะครับนะครับเขา จะทำให้เราหลับในตอนเที่ยงหรือเปล่าคุณไม่ต้องห่วงนะครับผมอายุห้าสิบหกละ กรุ๊ปผมเนี่ยนะครับที่เดินทางทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่สวหมดผมรู้สวทั้งเข้าน้ำเมื่อไหร่ เข้านอนเมื่อไหร่ ตื่นกี่โมงนะครับนาฬิกาชีวิตสวเขามีนะครับนะบางคนก็อาจจะมีเบาหวานความดันหัวใจ นะครับครบทุกโรคที่อยู่ในในร่างกายนะครับเพียงแต่ว่าเขามาท่องเที่ยว ผมก็จะรู้ว่าผมจะต้องบริการสวอย่างนี้อย่างไรนะครับทั้งคุณสามีแล้วก็คุณภรรยา นะจริงๆแล้วสวนี่ดีนะเอาพูดตรงๆเลยก็ดีกว่าคนวัยหนุ่มด้วยนะครับเพราะสวเนี่ยดื่มน้อยนะครับดื่มน้อยพักผ่อนเยอะนาฬิกาชีวิตรู้ morning call แทบไม่ต้องใช้เลยนะครับเพราะสวเนี่ยตีสี่ตื่นแน่นอนนะครับนาฬิกาชีวิตของสวตื่นแล้วตีสี่เนี่ยนะครับตื่นแล้วนะอ่า เพราะฉะนั้นอยากให้มานะครับทริปง่ายๆก่อนนะครับ step แรกเนี่ยครับเมืองเฟืองเนี่ยผมว่าง่ายสุดนะครับเป็นทางเรียบตลอดรถเก๋งก็มาได้ที่เมืองเฟืองนี่ผมจะเอา บี เอ็ม คันนี้ไปนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน นะครับไป เมืองเฟืองวังเวียงเวียงจันทร์ทริปสั้นๆสามวันสองคืนนะครับ เที่ยวให้หรูอยู่ให้สบายนะครับไม่ต้องอัดโปรแกรมเที่ยวแน่นมากมากประมาณนี้นะครับ อยากให้มาทริปนี้ก่อนนะ step ต่อไปคุณบอกเออได้มาเที่ยวตรงนี้แล้วเออลองไปต่ออีกหลวงพระบางเคยไปยังอ่ามันก็มี step อีกอาจจะเป็นปสอง นะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมให้หลวงพระบางเป็นปหนึ่งนะนะฮะเดี๋ยวนี้ผมให้วังเวียงเนี่ยเป็นเป็นปหนึ่งนะครับแล้วก็หลวงพระบางเนี่ยอาจจะเป็นปสองปสามนะครับแล้วมันก็จะมีทริปไกลกว่านี้ขึ้นไปอีกนิดนึงเออไหนๆก็มาตรงนี้แล้วเออใช้ได้นะครับเดินทางอย่างนี้แล้วสนุกรู้สึกว่า มันสนุกกว่าทัวร์ทั่วๆไปเพราะมันได้ขับรถสามีเนี่ยครับถ้าได้ขับรถผู้ชายเนี่ยถ้าได้ขับรถเนี่ยโอ้โห อะดรีนาลีนแห่งความสุขมัน มันมีความสุขเพราะว่าผู้ชายกับรถเนี่ยมันอยู่คู่กันตลอดชีวิตเลยนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยโอ้โหมอเตอร์โชว์ได้ซื้อไม่ซื้อก็ไม่รู้ว่าได้ไปดูก็ยังดีนะครับถ้าได้รถคันใหม่มาประจำการกับบ้านเนี่ยมันกระดีกระดาทุกปีนะครับนะ ภรรยาก็ถ้าเข้าใจสามีเนี่ยจะรู้ว่าสามีเอ้ยก็หนึ่งคนทำไมขับต้องห้าคันเป็นเรื่องปกตินะครับหนึ่งคนขับห้าคันหนึ่งคนขับยี่สิบคันก็ไม่แปลกถ้าพร้อมถ้าปัจจัยเราพร้อมเรื่องการรักรถนะครับของผู้ชายเนี่ยผู้หญิงถ้าไม่เข้าใจลองพยายามเข้าใจนิดหนึ่งนะครับถ้าลองพยายามเข้าใจแล้วชีวิตคู่ก็จะมีความสุขนะครับถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาผมบอกแล้วไงถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาในชีวิตที่คำนวณบวกลบคูณหารแล้วเหลือเท่าไหร่คุณจัดไปเลยนะครับซื้อรถใหม่ปุ๊บความสุขมันจะมีนะครับดีกว่าอยู่รอวันตายเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆกับรถคันเก่าคันเดิมนะครับรถคันเก่าคุณก็ไม่ต้องขายแต่อย่ารถคันเก่ามาพิสูจน์ในในระยะทางในการเดินทางเลยครับมันเหนื่อย เอาคันเดิมเนี่ยเอาไว้ภาคภูมิใจไปวัดไปตลาดไปบิ๊กซีไปโลตัสพอแล้วนะครับให้คนอื่นเขารู้ให้โลกเขารู้ให้คนแถวบ้านเขารู้ว่าโอ้โหเฮ้ยดูแลรถขั้นเทพเลยรถใหม่กิ๊บเลยเบนซ์คันนี้โอ้โหลงจำปารุ่นนี้สวยมากนะครับขัดซะเงาว่าเออเอาเป็นความภาคภูมิใจไปนะครับไม่ต้องเอามาพิสูจน์กับคาราวานต่างประเทศมันเหนื่อยมันเหนื่อยเอารถคันที่ใหม่ที่สุดของบ้านมาแล้วไม่มีเป็นยังไงถ้าไม่มีล่ะก็ผมก็บอกหลายครั้งนะครับในคลิปว่าถ้าไม่มีเงินไม่ใช่ปัญหาคุณซื้อใหม่เลยครับขับในชาตินี้ ดีกว่าให้ลูกหลานเผารถกงเต็กไปให้หรือนั่งวีลแชร์ในวันสุดท้ายของชีวิตช่วงนั้นนะครับคุณจะบอกโอ้รู้อย่างนี้รู้อย่างนี้รู้อย่างนั้นส่วนภรรยาต้องเป็นฝ่ายเสริม นะครับเออสามีขับรถได้เขาก็พาคุณไปกินอาหารดีๆพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ดีๆนะครับ ดีกว่าเขาขับรถรุ่นเดิมเกียร์เมนวลเหนื่อยจะไปหัวหินไปพัทยาไปใต้ทีก็เหนื่อยเหนื่อยนะครับกับรถคันเดิมนะครับประมาณนั้นแหละคุณต้องเป็นคุณภรรยาต้องเป็นส่วนเขาเรียกว่าฝ่ายสนับสนุนนะครับฝ่ายสนับสนุนที่ดี อ่ะเพราะฉะนั้นทริปที่ใกล้ๆนะอ่าผมก็มีเนี่ยวังเวียงเมืองเฟืองแล้วก็ เวียดนามเวดานังฮอยอันเนี่ยนะครับ ก็เป็นเส้นทางที่สุดสวยไม่ยากนะครับคุณบอกว่าคุณเคยไปทัวร์เครื่องบินแล้วไปแล้วก็ไปอีกได้นะครับไปเมื่อห้าปีที่แล้วกับห้าปีนี้อะไรมันเปลี่ยนแปลงความภูมิใจในการขับรถท่องเที่ยวคาราวานเนี่ยมันไม่เหมือนความภูมิใจการนั่งรถบัสรถทัวร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณกับภรรยาพร้อมคุณมาคุณไม่ต้องไปชวนเพื่อนแถวบ้านคุณไม่ต้องไปชวนชวนคนอื่น เพราะว่าเพื่อนใหม่ในคาราวานมีถ้าคุณเข้าใจคาราวานแล้วคุณไม่ต้องไปชวนคนอื่นเพราะว่าถ้าชวนคนอื่นเขาจะมองว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงกว่านั่งเครื่องบินไปเที่ยวเวดานังฮอยอันเนี่ยเขาขายกันราคาไม่แพงหรอกนะครับแต่รถคาราวานเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงกว่ามีทัวร์เสร็จต้องจ่ายค่าน้ำมันต้องบำรุงรถอีก แล้วก็ใช้แรงกายในการขับนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เข้าใจเรื่องระบบธุรกิจหรือว่าการเดินทางแบบคาราวานคุณจะไปชวนเขาให้เสียเวลานะครับถ้าคุณกับภรรยาพร้อมคุณจองมาเลยนะครับคุณไม่ต้องบอกว่าอันนั้นมาคุณจองมาก่อนเลยแล้วคุณคุณไม่ต้องไปชวนเขาด้วยแล้วคุณมาเองนะครับคุณมาเองคุณก็ได้ท่องเที่ยวแล้วนะครับแล้วทุกรอบถัดไปอีกนะครับเมื่อคุณติดใจคุณไปอีกคุณก็ไม่ต้องไปชวนเพื่อนนะครับคุณอาจจะรู้จากเพื่อนในกลุ่มนี้นะที่ที่มาเที่ยวเวดานันไฮออนนะเออคนนี้ไปไหมคนนี้ไปไหม คุณไม่ต้องเอาเอาเวลาของเขามาผูกพันกับเวลาของตัวเราเองนะครับคุณทำเหมือนเดิมทุกๆอย่างเลยนะครับคุณอยากไปคุณก็ถามภรรยาคู่ใจคุณภรรยาบอกว่าพร้อมคุณก็ไปเลยคุณไม่ต้องถามว่าเออเฮียคนนี้ไปไหมอ่ะคนนั้นไปไหมที่เจอกันในทริปที่แล้วคุณไม่ต้องไปสนใจเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาของคุณมันจะผูกกันแล้วเวลาของคนเราเดินถอยหลังไม่เท่ากันด้วยนะครับนับถอยหลังไม่เท่ากันเดี๋ยวสุขภาพเราไม่ดีเดี๋ยวสุขภาพเขาไม่ดีธุระคนเราไม่เท่ากันท่านพร้อมวันนี้มาทันนี้อย่าเอาเวลาของเราต้องไปถามคนนั้นต้องไปถามคนนี้นะครับแล้วกลายเป็นคราวนี้ ท่านติดกับชีวิตอีกครั้งหนึ่งละนะครับ อ่ะเชิญชวนนะครับ สนใจก็ร่วมเดินทางกับบอ กอไม่ต้องห่วงครับเรื่องดูแลสวเนี่ยนะครับเพราะผมก็ ห้าสิบหก แล้วว่าที่สวเหมือนกันนะครับ ผมดูแลคุณเต็มที่ สวัสดีครับ